จะทำอะไร
อะไรเนี่ย
น้องเนย
อะไรเหรอ
มีของขวัญให้
นี่นี่เหรอต้นไม้โอ้โหเยอะมากเลย
นี่ของขวัญวันเปิดเทอม
ดีไม่เห็นมีอะไรเลย
แกะดูสิ แกะดู แกะเป็นไหม เห็นไหม
แกะมัดอย่างดีเลยเนี่ย น่าแต่มัดเหรอ
ใช่ เหมือนหลอกเลยเหมือนหลอกเลย เอ้ยระวังแตก คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ เอ๊ะ
มาเดี๋ยวจะช่วยแกะคัตเตอร์ออกให้
อ้าวแต่น้องเก็บพัตเตอร์เองได้
โอเค
อ้าวแต่มีดมาหน่อยเอ้ยตกใจ
ระวังมีดบาดมือด้วยนะ
บายบายยองไม่ติดเลย
ทำดีๆนะ
โอเค
มานี่แม่ทำให้ มานี่มานี่แม่ทำให้ นี่จะบาดมือเด็ก ให้จื้อแกะแกะแกะ
สุดยอดเลย
เลยรู้ไหมว่ามันอะไรอยู่ข้างใน ให้ทาย
ดาบ
ดาบอะไร
ไม่รู้ จำไม่ได้
นี่รู้อยู่แล้วใช่ปะ แกล้งทำไป
แกะตรงนี้ด้วยป้าต๋อย
เดี๋ยวระวังระวัง อ่ะ
เกิดยาก
ลุ้นลุ้นลุ้น
ค้างเปล่า
เฮ้ยของเปล่าเหรอ
อืม
ของเปล่า
อ้าวไม่ใช่
เอาตั้งขึ้นดีๆ
อ้าวแต่
คือทันทัน
คืออะไร
ดาบอะไร ดาบของใคร
ดาบพังน้อง
พูดเสียงดังๆหน่อย
Kanao
ดาบใครนะ
ดาบของ Kanao
Kanao คือใครอ่ะ
ยาพี่ไก่สูยาว่าแต่ไม่เคยดูว่าแต่ไม่เคยดู
ดาบพิฆาตอสูรของน้องเนยอ่ะดึงให้เพื่อนดูด้วย
อาจับแล้ว
ดูนะคะ เป็นดาบไม้มีขนาดเท่าของจริง
จับเดี๋ยวนี้เลยว่าแต่จับจับปอก
น้องเนยจะอ่ะดึงออกให้ดูเด้อ
เอามาฟันว่าแต่
ข้างในเป็นไม้แล้วก็มีชื่อของ
มา
ชื่อใคร
ป้าจ๋าหนูบอกไปแล้วจำไม่ได้
Kanao ใช่ไหมทำไมเลือกดาบ Kanao บอกก่อน
ก็มันน่ารัก
เพราะน้องเนยชอบ Kanao แล้วก็ปอกดาบจะมี
หนูก็มาฟ้าป้าจ๋า
ปอกดาบจะมีอะไร ดอกไม้สีชมพูด้วย
เอามาฟันป้าจ๋าใช่ไหม
ไม่ค่ะ เป็นดาบพิฆาตอะไร ฮะ
ถ้าจุ๋ง
ดาบพิฆาตอสูรก็ต้องเอาไปพิฆาต
ป้าจ๋า ไอ้ตุนก็คือว่าจ๋า
พิฆาตอสูร มาดูที่ด้ามดาบนะคะ นี่ดาบก็จะมีชื่อ แล้วก็ที่ด้ามก็จะมีไม้ถัก เออเชือกถัก แล้วก็ ที่รองมือจะมีลายดอกไม้ Kanao เป็นผู้หญิงเหรอ มีหน้าล่ะ ดาบมันถึงเป็นดอกไม้ Kanao นี่เป็นผู้หญิง
เอ๊ะ มาใส่คืน
อ่ะ อ่ะ มาดู
ดาบมันยาวมาดูดาบ
มาดู
มาดูดาบว่ายาวกี่เมตร
ยาวเท่าไหร่ เทียบกับแขนน้องเนยดูสิ
เกินนะว่าต่อย
เทียบกับส่วนสูงน้องเนยดูความยาว โอ้โห ขนาดนี้ อ่ะ เอาปอกดาบออกแล้วเทียบความยาวดูสิ จับดาบนี่สิ เดี๋ยวก็บาดมือจับอย่างเงี้ยเอามือออก
ให้หวาน
เออ ดูเทียบความยาวกับตัวน้องเนย
ตอนนี้
พูดด้วย
มาเทียบความยาวกับน้องมือ ตรงนี้
โอ้โห ดาบสูงหรือเนยเตี้ย
ดาบเพี้ย
ดาบเตี้ย ดาบสูง สวยไหม
สวย
มันสวยมากเหรอ
เดี๋ยวโดน เชียวเชียววัดหน่อย มาดูความสวยของดาบกันนะคะ มีดอกไม้ตรงนี้ แล้วก็ตรงด้านหลัง แล้วก็ตรงด้านหน้า
ด้านหลังมีได้วยเหรอ
นี่ไง
อ๋อ ตรงนี้ก็มี แล้วก็มีด้านนี้ อ๋อ
ปิดทางว่าต่อย เนี่ยชื่อมันอยู่ตรงนี้
ได้
กลับด้าน
กลับหัว
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ